ยามาฮ่าปลูกป่ามุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ภายใต้โครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ ตามมาตรฐานประเทศไทย
Thank you for joining us in the planting of Yamaha Towards Low Carbon Society activity. Due to various environmental regulations and the accelerating decarbonization movement worldwide, we have been advancing business strategies and technology development towards carbon neutrality by two thousand fifty. Each country has set a high target for reducing greenhouse gas, including Japan and Thailand.
ยามาฮ่านะครับก็มีเป้าหมายชัดเจนนะฮะแล้วตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงทางสภาวะอากาศนะครับและความจำเป็นที่ภาคอุตสาหกรรมต้องมีความช่วยเหลือในการทำให้เป็นกลางทางด้านคาร์บอนนะครับ โดยทางยามาฮ่าทั่วโลกนะครับมีเป้าหมายนะครับที่จะบรรลุเป้าหมายนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งในการนี้เนี่ยเราก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่ริเริ่มโครงการนี้ให้ชื่อว่ายามาฮ่าปลูกป่ามุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะครับ เราจะปลูกป่า แปดร้อย ไร่นะในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่ระกา ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาเขียว เขาสว่าง และป่าห้วยทรายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่มีตัวแทนมาในวันนี้ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะสามารถสร้างการดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์ถึง สี่พันสองร้อย ตัน ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าจะได้รับเป้าหมายจากที่สอดคล้องกับภาครัฐบาลเช่นกันนะครับ
ต้องขอบคุณนะครับทางกรมป่าไม้แล้วก็บริษัทยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ซึ่งเล็งเห็นความสำคัญในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งโครงการทั้งหมด แปดร้อย ไร่ อันนี้ก็ต้องขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ
ประเทศไทยเราจำเป็นจะต้องมีพื้นที่ป่าให้ได้ตามนโยบายป่าไม้แห่งชาติเนี่ยร้อยละสี่สิบ การปลูกป่าที่จะให้ผลสำเร็จที่สุดเนี่ยก็คือการปลูกป่าโดยมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยให้มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ได้เข้ามามีการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนได้ในพื้นที่นั้นนะครับ จึงเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ภาคเอกชนและภาคประชาชนเนี่ยได้มามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าเพื่อบรรเทานะครับและลดการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศของโลกเราและมุ่งสู่ความเป็นสังคมคาร์บอนต่ำผมหวังว่านะครับทุกท่านจะร่วมมือร่วมใจการฟื้นฟูป่า และช่วยกันดูแลรักษาให้ต่อเนื่องนะครับ
ก็ในฐานะชุมชนนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ยามาฮ่าได้มีจัดกิจกรรมนะคะปลูกป่าชุมชนของเราก็ดูแลต่อไปแล้วก็ให้โลกเราอยู่ได้นานค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในการปลูกป่าเพื่อรณรงค์ให้ลดโลกร้อนนะคะ ยามาฮ่ารู้สึกภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
วันนี้ร่วมปลูกป่าไปประมาณเป็นพันต้นเลยครับ ในฐานะสื่อมวลชน ผมก็มองว่านี่เป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับการร่วมกันสร้างสรรค์สังคมที่มีคุณภาพของอากาศดีขึ้นกลับมาของประเทศไทยแล้วเป็นการคืนความสมดุลทางคาร์บอนที่เป็นภารกิจหลักของประเทศเราเลยครับถือว่าเป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมมากครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับยามาฮ่า
ยามาฮ่าได้ขยับเป็นแบรนด์แรกๆเลยนะครับที่มีส่วนร่วมกับสังคมก็คือพยายามคืนความเป็นธรรมชาตินะครับคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับสังคมผมว่าเป็นจุดที่ยอดเยี่ยมมากๆเราจะได้มีอากาศที่บริสุทธิ์นะฮะจะได้มีความสมดุลระหว่างอากาศบริสุทธิ์กับการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองครับ